สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ล่าสุด ระเบียบใหม่ล่าสุดก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะต่อไปจะไม่ใช้คำว่าคำว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุแต่จะเปลี่ยนเป็นการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะมีคำถามหนึ่งที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะจ๊ะหกธันวาคมสองห้าศูนย์เจ็ด เกิดวันที่หกธันวาคมสองห้าศูนย์เจ็ดก็สามารถที่จะไป เอ่อยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงไหน ค่ะสำหรับคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยค่ะท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะสะดวกช่วงไหน ให้ไปในช่วงนั้นไปยืนยันสิทธิ์ที่ไหน ไปยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาหกธันวาคมสองห้าศูนย์เจ็ด ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ณท้องถิ่นณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีธนาคารซึ่งเป็นของผู้มีสิทธิ์ซึ่งเป็นของท่านเองนะจ๊ะทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วเลยยังเคสตัวอย่างเกิดขึ้นที่องค์กรท้องถิ่นที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะจ๊ะตอนขึ้นทะเบียนในช่วงนั้นขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงที่อายุห้าสิบเก้าปี ตามระเบียบเดิมระเบียบเก่าค่ะเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพอถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถึงเดือนที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินกับโอนเงินไม่ได้กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะท่านไม่เสียสิทธิ์แต่ท่านจะเสียเวลาต้องมาเปิดบัญชีใหม่ซึ่งเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะค่ะก็แก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วค่ะก็ไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาจะเสียเวลาทั้งนั้นฝากไว้เลยท่านใดที่จะไปยืนยันสิทธิ์ตามระเบียบใหม่นะจ๊ะค่ะธนาคารธนาคารต้องเป็นธนาคารบัญชีธนาคารที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินทอนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะค่ะก็อย่าลืมค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ถ้าท่านไปยืนยันสิทธิ์ในช่วงที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะจ๊ะค่ะท่านครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่สอบถามมาท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆคำถามค่ะที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะคะค่ะคำถามไหนที่ผอ.น้อยคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะก็จะมาลงเป็นคลิปคลิปคลิปในแต่ละคลิปกันนะคะค่ะก็ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ส่งกันเข้ามาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ